เฮ้ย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 มาเร็วๆจีมาเร็วๆจีทุกคนหุยช้าจริงๆเลยอะบอกให้ตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้าก็ไม่รู้เรื่องเฮ้ยอะปุ๊กปิ๊ก
บู
ปุ๊กปิ๊กอะปุ๊กปิ๊กเฮ้ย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 ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กจะไปไหนจะไปไหนมันนี่มันนี่
อืม พี่ฝนใจเย็นๆ
เฮ้ย
นุชก็ช้าเร็วเร็วนุชนุช
มานี่มานี่ปุ๊กปิ๊กโรงเรียนอยู่ทางนี้
ไหน
เฮ้ยทางนี้ทางนี้มานี่มานี่
อ้าวเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเลยแล้วอะทีบอกแล้วไว้ตื่นกันเช้าเช้ามัวแต่นั่งดูทีวีกันอยู่นั่นแหละ
พี่ฝนน่ะพี่ฝนไปเร็วเกินไปแล้ว
มาเร็วๆที่เดี๋ยวโดนคุณครูเขาว่าเอานะเรายิ่งมาสายๆอยู่ด้วยเนี่ย
อืม
ดูสิไม่มีใครอยู่ข้างหน้าโรงเรียนแล้วเนี่ยสงสัยเข้าไปในชั้นเรียนกันหมดแล้วอ่ะ
นุชรอด้วย
มาเร็วๆมาเร็วๆปุ๊กปิ๊กบอกก็ช้าจริงๆเลยยิ่งพี่เอกนี่ช้าใหญ่เลยเนี่ยต้องให้ไปจำที่บ้านทุกวันเลยอ่ะ
บู เฮ้ยก็พี่ฝนช้าเองนี่นา
ใครช้าใครช้าพี่ฝนน่ะไปจามพี่เอกนะพี่เอกนั่งดูทีวีอยู่นะ
อืม
มาเร็ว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 เฮ้ยเหนื่อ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 ยแล้วว่ะเหนื่อยแล้วว่ะเฮ้ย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 แล้วห้องเรียนของพวกเรามันอยู่ตรงไหนอะพี่เอก
ก็เลยห้องทันตะวันไปไม่ใช่เหรอ
เลยห้องชันตะวันเหรอ
อ่ะ
แล้วห้องชันตะวันมันอยู่ตรงไหนอะ
ก็เดินไปข้างหน้านี่ไง
เดินมาข้างหน้าเหรออ๋อนั่นใช่เปล่าอะเฮ้ยไม่เห็นจะมีใครเลยอะ
ไม่มันมันไม่ใช่เข้าไปข้างใน
เข้าไปข้างในเหรอ
อะไรของพี่ฝนนะทำไมโบ้มันยืนบังพี่เอกอยู่เนี่ยแหละบูบู
ไหนอะไหนไหน ไหนห้องเรียนเรา
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วห้องเรียนซากุระเฮ้ยกว่าจะมาถึงเฮ้ยเฮ้ยทำไมเด็กๆมากันช้าขนาดนี้ล่ะจ๊ะนี่พวกเราเรียนกันมาตั้งนานแล้วนะ เออก็คือว่าพี่เอกเขาเขาตื่นสายอะค่ะแล้วก็นั่งดูทีวีด้วยหนูต้องไปตามตลอดเลยอะค่ะ
เอาซะอย่างนั้น
มาเร็วมาเร็วไหนๆเราก็มาแล้วมาออกกำลังกายกันนะจ๊ะ ออกกำลังกายเหรอคะแต่เมื่อกี้นะหนูปั่นจักรยานมาเหนื่อยมากเลยเอาหนูขอพักหน่อยได้ไหมคะ ไอ้ในที่สุดเราก็ได้ออกกำลังกายในห้องเรียนสักทีนะอะจุบจับอะจุบจับโอ้โหโบเต้นสวยมากเลยย่าพี่เอกดูจี
เบอ
ปุ๊กปิ๊กก็เต้นสวยเหมือนกันนะ
อยู่แล้วแหละนุช
นายไปหาเต้นมาจากไหนเนี่ยโอ้โอ้ติดฮะติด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 
เฮ้ยพี่ฝนขอให้เต้นบนแท่นไม่ใช่กระโดดลงไปข้างล่างสักหน่อย
ก็มันหล่นลงมาแล้วนี่นาพี่เอกดูนี่จิ ดูพวกเพี้ยพวกนี้จิ
ทำไมอ่ะ
หน้าเขาแปลกๆนะหน้าคุ้นๆหน้าดูเลยอะ
อ๋อไม่รู้เดี๋ยวพวกนี้เขาก็จะตั้งแก๊งกันอยู่แล้วนี่นะ
ตั้งแก๊งเหรอ
เห็นเขาบอกว่าเวลาเขาจบไปเขาจะไปตั้งแก๊งกันแหละ
แก๊งอะไรอะ
แก๊งยาคูซ่าอะไรสักอย่างเนี่ย
แก๊งยาคูเหรอ
ยาคูซ่าซ่า
อ๋อแก๊งยาคูซ่าอ๋อที่อร่อยอร่อยอะเหรออ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อ
เห็นไหมพี่ฝนเต้นสวยไหมอ่ะพี่อยากดูจิ
เออแล้วทำไมคุณครูจะต้องให้เราหมุนมืออย่างนี้ตลอดเวลาด้วยเนี่ย
ก็เป็นท่าออกกำลังกายไงเราจะได้มีมือที่แข็งแรงไงพี่เอกจะได้ปั่นจักรยานไปเล่นได้ไง
แต่จักรยานมันใช้มือที่ไหนล่ะพี่ฝน
ปั่นจักรยานก็ต้องใช้มือดิใช้มือด้วยใช้ขาด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะได้เรียนหนังสือเก่งๆด้วยไงเราจะต้องออกกำลังกายให้แข็งแรงนะ
เฮ้ยเบื่อท่านี้แล้วว่ะ
เบื่อชาตินี้แล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยพี่เอกดูคุณครูเขาเต้นท่าอะไรเนี่ย
<laughs> ต้อง เอ้ย
เขาเต้นท่าอะไรอ่ะ
พี่เอกว่าเป็นท่าปูนะกระดึกกระดึกกระดึกโอ้ยห้องนู้นก็เต้นเหมือนกัน
เฮ้ยเขาเต้นกันหมดทั้งโรงเรียนเลยอ่ะงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเราเต้นเหมือนเขาจะดีไหมอ่ะ
เราต้องเต้นท่าปูเนี่ยนะ
ใช่แล้วต้องเต้นท่าปูพี่เอกขยับมาข้างหน้าหน่อยดิเดี๋ยวเขาไม่เห็นกันน่ะ
เออพี่เอกโดนบังต้องนานแล้วครูครับเตะผมแล้ว ได้ไหมเนี่ยท่าเนี้ย
เอ้ยท่าเต้นสวยมากเลยอ่ะพวกเราดูดิแก๊งยาคูก็เต้นเหมือนกันนะดูดิเฮ้ยปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนายเต้นสวยมากเลย
บูบูบู บูบู อยู่แล้วละนุชฉันเต้นท่านี้ทุกวัน
โอ้ยนี่มันท่าอะไรนะตกลงท่าปูใช่เปล่าวะ
ท่าปูนี่ไงกระดึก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 
เอ้ยพวกเราเต้นแช่มากเลยอ่ะแต่แบบว่าตอนนี้เหนื่อยแล้วอ่ะพี่เอก
โอ้ยพี่ฝนพี่เอกเหนื่อยต้องนานแล้วตั้งแต่ปั่นจักรยานแล้ว
พี่หวานก็เหนื่อยเหมือนกันเอาอย่างนี้ดีกว่าเราเบื่อเรียนในห้องเรียนแล้วอ่ะ
แล้วทำไรอ่ะ
ออกไปเล่นข้างนอกกันมั่งดีกว่า
โอ้พี่ฝนนี่
เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวชวนแก๊งยาคูซ่าเต้นไปด้วย
เฮ้ยแล้วทำไมทำตามใจตัวเองไม่บอกคนอื่นบ้างเลย
บอกจีบอกจีพวกเราไปหาอะไรเล่นข้างนอกกันดีกว่าดีไหมอ่ะ
เออไม่รู้พี่ฝนพี่เอกสงสารคุณครูมากช่วยให้เขาหยุดเต้นก่อนได้ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอแก๊งยาคูซ่าก่อนแป๊บนึงนะเอานั่นนั่นคนนั้นคนนั้นคนสุดท้ายคนสุดท้ายอ่ะพี่จ๋าพี่จ๋า
เออว่าไง
พี่ไปเล่นข้างนอกกันหนูไหมจ๊ะ
ไปดิไปดิมีดาบคาตานะไหมพี่อยากมีดาบคาตานะ
ไม่มีอ่ะมีตอนนี้มีแค่เอิมจุกุยานนะพี่จ๋า
ว้า
คุณครูขาคุณครู อะไรเหรอจ๊ะครูกำลังมันเลย คุณครูไปเล่นข้างนอกกันหนูไหมคะ เอิมก็ได้นะจ๊ะครูกำลังเมื่อยอยู่พอดี งั้นคุณครู come with me นะคะ come with me มาสิคะคุณครูบอกให้มาไงคะ เอิมกำลังไปจ้า เอาละพวกเราจะไปเล่นข้างนอกกันเหรอ ใช่แล้วล่ะค่ะคุณครูพี่เอกมาเร็ว
อ่ากำลังไปโหติดแก๊งยาคูซ่าเนี่ย
แล้วเราจะไปเล่นที่ไหนกันดีอ่ะ
เอ้าไม่รู้ก็พี่ฝนเป็นคนชวนนี่นา
เอิมได้ข่าวมาว่าแถวบ้านเราอ่ะนะมันมีสวนน้ำอยู่อ่ะสวนน้ำเปิดใหม่อ่ะ
โอ้มันเปิดทุกวันเลยนะเนี่ย
<laughs> สวนน้ำเปิดใหม่อ่ะไปเล่นกันไหมอ่ะ
ไปก็ไปบู
ทำไมพวกเราเดินกันจ้วมเจี้ยมจังเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมแก๊งนี้เขาต้องมายืนเป็นบอยแบนด์บังด้านหน้าเรา
ก็เขามาคอยปกป้องพวกเรายังไงล่ะดูสิ
โอ้ยพี่เอกเดินตามไม่ทันนะโดนบังหมดเลยอ่ะ
เอาปุ๊กปิ๊กรีบมาแล้วแล้วเข้าปุ๊กปิ๊ก
เราก็ตามอยู่นี่ไงนุชเราตัวเล็กนะ
อืมแล้วอย่างนี้พวกเราจะวิ่งกันไปถึงเมื่อไหร่นะพี่เอก
ไม่รู้เหนื่อยมากแล้วอ่ะ
อ๋อพี่ฝนก็เหนื่อยเหมือนกันนะหิวแล้วด้วยอ่ะหิวอ่ะหิวหิวหิวว่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเปิดแผนที่ก่อน
ฮะแผนที่อะไรพี่ฝน
เปิดแผนที่ไงไม่งั้นเราจะไปถูกได้ไงอ่ะ
เออเนอะ
นี่ไงนี่ไงแผนที่มาแล้วนี่ไงลูกศรมาลูกศรมาแล้ว
มันไปคนละทางเปล่าพี่ฝน
เอาก็มันต้องมาทางนี้นี่นาประตูหน้าโรงเรียนมันเปิดทางนี้อ่ะถ้าไปทางนั้นมันก็ออกไม่ได้อ่ะจี
เฮ้ย
พี่แก๊งยาคูตามมาเร็วๆเข้า
ก็ตามอยู่นะใจเย็นๆสิ
โอ้ยแล้วแบบนี้พวกเราจะวิ่งไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย
นุชคอเราจะหักแล้วเราแหงนตามอยู่เนี่ย
งั้นจำเหรอบุ๊กบิ๊กตัวเล็กอะช่วงเนี้ยไม่ค่อยกินข้าวอะปลาทูไม่กินเหรอ
โอ้ยปลาทูไม่ให้เรากินตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปกินที่นู่นนะมามามาเอาจักรยานไปดีกว่าพวกเราไม่งั้นเราไปไม่ได้แน่นอนเลยอะ
โอ้ยขี่แต่แรกก็หมดเรื่องแล้ว
บุ๊กบิ๊กไปไหนแล้วอะ
อยู่ข้างหลังนี่ไง
โอ้โหทำไมต้องตามก้นโบ้ตลอดเวลาเลยเนี่ย
โอ้ยก็โบ้มันเบียดนะ
เอาอย่างนี้พวกเราไปกันเร็วเข้า
บู
มาเร็วมาเร็วคุณครูตามมานะคะคุณครูขา
โอ้ยรอพี่เอกด้วย
พี่เอกอยู่ไหนอ่ะพี่เอก
หลังสุดเนี่ย
ข้างหลังสุดใจเหรอ
โอ้ยบังกันจังเลยพวกนี้นี่
แล้ววันนี้จะปั่นไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยโหสงสัยต้องติดสปีดแล้วล่ะ
เฮ้ยพี่ฝน
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
บู
ทางนี้ทางนี้ตามมาเร็วเข้าจำมาจำมานะจำมา
พี่ฝนโบสิงคุณครู
ว่าฉิงคุณครูทำไมอ่ะเฮ้ย
โบชอบเบียดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใช่หรือเปล่าวะ
นี่หรือเปล่านะอุโมงค์สายลุงมาเลย
อ๋อมันมีอุโมงค์สายลุงด้วยอ่ะดูท่าทางจะใช่นั่นไงน้ำกระเด็นมาเลยอ่ะดูชีสายน้ำสวยสวย
เหรออุ้ยอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
ว้าวดูนี่ฉีพวกเราเขาเตรียมอาหารไว้ให้พวกเราเล่นด้วยอ่ะให้เรากินด้วยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่จะกินหนมอ่ะ
โอ้ยมันมีกุ้ง lobster พี่ฝนเบื่อกุ้ง lobster แล้วอ่ะที่บ้านกินทุกวันเลย
โอ้โห
<laughs> มีนี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะขนมปังอาชาลาเปาอ่ะ
ซาลาเปาหรือขนมจีบ
เออ ขนมจีบชาลาเปาขนมจีบชาลาเปาจะรับกี่ลูกดีคะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเหรอ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่โอ้โหเนี่ยอะไรอะมีต้นคริสต์มาสด้วยเหรอ
ต้นอะไรอ่ะเขาติดไฟไว้อ่ะ
เฮ้ยสวยจังเลยสวยจังเลยมีรูปหัวใจด้วยอ่ะมี snowman ด้วยนะ
อืม
มาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วพวกเรา
ทำไมพื้นมันเงาจังเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหอันนี้เป็นอุโมงค์สายน้ำว้าว
เฮ้ยฝน โห
พี่เอกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ก็โดนบังอยู่เหมือนเดิม
มาเร็วๆเข้ามาเร็วๆเข้าโอ้โหเด็กๆระวังให้ดีนะจ๊ะระวังจะลื่นล้มจมน้ำเอานะคะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณคุณหนูว่ายน้ำเป็น
พี่ฝนเขาแบบเขาเปิดน้ำสาดเข้ามาด้วยเย็นเกินไปแล้ว
โอ้ยเย็นชื่นใจมากเลยพี่เอกเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ฝนมองพี่เอกไม่เจอเลยอ่ะเอางี้เราไปด้วยกันดีกว่านะ
อ๋อตกลงล็อกมือกันไปอย่างนี้เลยนะ
มาเร็วอะจู มอะจุ
โอ้ย เย็นน่ะเดี๋ยว
ม อะจุมมีลูกบอลน้ำด้วยอ่ะ
เฮ้ย พี่เอกจมลงไปในน้ำเลยอ่ะ
อะจุ
เอ้ย <chuckles>
มอะจุ มดูจีดูจี
โอ้
<laughs> สนุกอะสนุกอะสนุกอะ
โอ้ย
เพียกดูโบดีโบอะ
โบไปไหนแล้วอ่ะ
โบไปแช่น้ำอ่างนู้นแล้วอ่ะดูจีดูจี
อ้าว ใช่จริงๆด้วย โอ้ เจ้าโบนี่นะ
อะปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวจำหาปุ๊กปิ๊กหน่อยไม่รู้กวนน้ำหรือเปล่าเนี่ยอะปุ๊กปิ๊ก
อืม
อะปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วอ่ะพี่เอก
ไม่รู้เหมือนกัน เผลอแป๊บเดียวก็หายไปละ ปุ๊กปิ๊กชอบหายตัวด้วยอ่ะ
เอานั่นไงมาแล้ว
อยู่นี่นุช
<laughs> นึกว่าจะกวนน้ำชักอีกปุ๊กปิ๊กมานี่มาเดี๋ยวเราอุ้มเอง
เฮ้ย เราแอบไปแทะปลามาตะกี้เนี่ย
นี่ไงนี่ไง เอาได้กินแล้วใช่ไหมอ่ะอิ่มแล้วใช่เปล่าอ่ะ
ไม่รู้ใครเอาวางไว้
มานี่เร็วมานี่เร็วตรงนี้มันมีอะไรก็ไม่รู้เป็นห้องอะไรก็ไม่รู้ห้องอะไรเนี่ย
แล้วนุชจะล็อกเราไปอย่างนี้ทำไมเนี่ย
นี่มันห้องอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ให้เปลี่ยนเสื้อผ้าหรือเปล่านะ
ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำเย็นเย็นเย็น
อ้อยอ้อย โอ้ย พี่ฝนเดินมาตรงนี้ทำไมเนี่ย
เอาตรงนี้เขาให้เราอาบน้ำเหรอ
เขาให้เราลดตัวก่อนเข้าหรือออกสวนน้ำเปล่า
เอาเหรอแล้วเราลงน้ำไปแล้วอ่ะเอาไม่เป็นไรหรอกเหมือนกัน <laughs> สนุกจริงนะสนุกจริงนะ
เฮ้ย ก็ดีอ่ะ
ดูดิดูดิเย็นชื่นใจเลย
โอ้ย พี่เอกหนาวแล้วอ่ะ
หนาวแล้วเหรองั้นเราไปเล่นน้ำตรงนู้นกันต่อดีกว่า
เฮ้ย หนาวแล้ว <chuckles> พาไปเล่นน้ำทำไมอ่ะ
อ่ะสนุกจริงนี่นะเออเย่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 
โห รู้สึกพี่ฝนจะสนุกอยู่คนเดียวนะงานเนี่ย
เย่เย่ดูบอจีดูบอจีฮ่าฮ่าฮ่าสนุกจังเลยสนุกจังเล
บู บู
ย
บู